แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะจะยืนยันว่าไม่ค่อยเข้าใจกฎหมายมากนักนะคะแต่นายกรัฐมนตรีออกมายืนยันแล้วค่ะว่าการพักโทษของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายค่ะพร้อมกับยอมรับอย่างไม่เขินอายนะคะว่าที่จะขอคำปรึกษาจากอดีตนายกรัฐมนตรีแต่ต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมส่วนบรรยากาศหน้าบ้านพักขณะนี้นะคะก็ยังคงเงียบเหงาอยู่ค่ะ นับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงเวลานี้นะคะไม่ใช่แค่บ้านจันทร์ส่องหล้าเท่านั้นที่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าตลอดทั้งซอยจรัญสนิทวงศ์ 69 เท่าที่ทีมข่าวตระเวนติดตามสถานการณ์มายังคงเป็นไปโดยปกติไม่มีกรณีพิเศษใดๆเกิดขึ้นค่ะ ต่างจากกระแสข่าวนายทักษิณชินวัตรที่จะกลับมาพักโทษที่บ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งแม้จะชัดเจนว่าจะกลับหลังเที่ยงคืนอย่างแน่นอนแต่กลับมีกระแสผสมปนเจือกันเข้ามาหนึ่งคือกลับเข้าบ้านพักจันทร์ส่องหล้าจริงๆแต่สองก็คือมีหนาหูขึ้นนะคะว่าจะเข้าพักฟื้นที่โรงพยาบาลพระราม 9ก่อนซึ่งสอดรับกับข้อมูลว่าโรงพยาบาลพระราม 9ได้จัดเตรียมห้องรับรองและรถรับรองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีกระแสว่าจะใช้รถของโรงพยาบาลตำรวจก็ตามค่ะ และล่าสุดนี้นะคะในโซเชียลมีการแชร์ภาพเล่าเรื่องกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเป็นภาพที่นางสาวพินทองทาชินวัตรโพสต์และนางสาวแพทองธารชินวัตรแชร์นั่นก็คือคลิปภาพหลานๆเขียนการ์ดต้อนรับคุณตาทักษิณกลับบ้านด้วยข้อความบางส่วนระบุว่า Welcome home Grandpa We have been waiting for this for so so ท่ามกลางบรรยากาศที่ว่านี้นะคะช่วงเช้าก่อนออกเดินทางไปจังหวัดนครพนมนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าการพักโทษของนายทักษิณชินวัตรเป็นไปตามกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมโดยได้รับรายงานว่านายทักษิณจะได้พักโทษในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ส่วนจะเข้าพบเมื่อไหร่อย่างไรและจะขอคำปรึกษาจากอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่นายกรัฐมนตรีอ้างอิงว่าต้องดูจังหวะเวลาที่เหมาะสมค่ะ
ที่ถามมาก็คือเรื่องของว่าจะไปขอคำแนะนำอะไรไหมใช่ไหมครับผมเชื่อว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมให้เกียรติ อดีตนายกรัฐมนตรีทุกท่าน นะครับถ้าเกิดมีโอกาสเจอกันตามงาน นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่ามีเรื่องจำเป็นที่ ท่านนายกรัฐมนตรีในอดีตเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องนั้นเป็นพิเศษเนี่ยผมเชื่อว่าผมไม่เขินอายที่จะไปปรึกษาครับนะครับวันนั้นเจอท่านพลเอกประยุทธ์ก็คุยกันตั้งชั่วโมงกว่า นะครับมีหลายเรื่องที่ท่านก็ให้คำแนะนำมานะครับ
ก็คือแค่ขอคำปรึกษาแต่ในเรื่องของการจะให้เป็นพนักงานไม่มีใช่ไหม
ผมไม่ได้ยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นผมยังไม่ทราบว่าท่านอยากทำอย่างนั้นหรือเปล่าอยู่ดีเราไปพูด ก้าวล่วงไปอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกต้องนะครับท่านผมเชื่อว่าท่านก็ จากไปหลายปีแล้วก็คงมีเรื่องที่อยากจะทำ นะครับแล้วท่านเองท่านก็ยังไม่สบายอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ก็ ต้องดูตามความเหมาะสมนะครับ
และเป็นที่น่าสังเกตอยู่ค่ะว่าช่วงเช้าก่อนออกเดินทางไปจังหวัดนครพนม นายกรัฐมนตรียังโพสต์ข้อความในแอปพลิเคชัน X โพสต์ข้อความแนบรูปภาพถ่ายนะคะของนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการเหล่าทัพในโอกาสที่เข้ามาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้พร้อมกับเล่าถึงข้อกำชับเรื่องต่างๆทั้งการอารักขาดูแลความปลอดภัยขบวนเสด็จและการแก้ไขปัญหาฝุ่น ยังเห็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาร่วมส่งนายกรัฐมนตรีด้วยโดยคาดการณ์ว่าน่าจะมีการพูดคุยกำชับเรื่องความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของนายทักษิณซึ่งจะเดินทางออกจากโรงพยาบาลตำรวจด้วยค่ะ ค่ะเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะก็มีรถยนต์จำนวน 3 คันเข้าไปภายในบ้านพักจรัญสนิทวงศ์ 69 แห่งนี้นะคะโดยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นขบวนรถของนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นบุตรสาวและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะโดยทีมข่าวสังเกตเห็นว่ารถขบวนคันสุดท้ายมีทะเบียนรถตรงกับขบวนที่เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลวานนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณศิรประภานะครับ